พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 7 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณสตีเฟน สมิธ อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง สวนแห่งพระคุณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คุณสตีเฟน สมิธ เป็นพยานว่า
หนึ่งในความทรงจำที่ผมประทับใจคือ คุณพ่อนั่งอยู่บนตั่งที่ทำด้วยฟางกลางสวนกุหลาบของท่าน คุณพ่อคาบไปที่ปาก ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการตัด ฉีดพ่น ดูแลต้นกุหลาบของท่าน ท่านปลูกกุหลาบที่หอมและสวยที่สุด คุณพ่อชอบเอาดอกกุหลาบไปที่ทำงาน และจัดวางไว้บนโต๊ะทำงาน ทั้งยังจัดวางไว้ทั่วบ้านของเราด้วย ผมจะได้กลิ่นหอมของดอกกุหลาบทั่วไปหมดในบ้าน และทุกครั้งที่ผมได้กลิ่นกุหลาบ ผมจะนึกถึงคุณพ่อเสมอ ปัญหาของการทำสวนกุหลาบคือ ลำต้นกุหลาบมีหนาม ทุกๆ ครั้ง คุณพ่อจะโดนหนามกุหลาบทิ่มแทง ท่านจะบ่นถ้อยคำที่ผมไม่อยากย้ำที่นี่ ถึงกระนั้นท่านก็ยังคงรักและดูแลสวนกุหลาบของท่านต่อไป ผมเข้าใจพระเยซูคริสต์ในฐานะคนสวนของชีวิตเรา ผ่านทางพระคัมภีร์ตอนนี้สำหรับผม การเกิดผลเป็นพระคุณของพระเจ้าที่เติบโตในชีวิตของเราทำให้เราแสดงสิ่งที่แตกต่างให้คนอื่นเห็น ชีวิตของเรามีหนามเหมือนต้นกุหลาบ บางครั้งหนามก็ทิ่มแทงตัวเราเอง บางครั้งหนามนั้นก็ทิ่มแทงคนอื่นเช่นกัน ผมจำเป็นต้องใช้เวลาในแต่ละวันที่จะนับพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระคริสต์ พระเยซูทรงเชื้อเชิญเรา ที่จะติดสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ ผมหวังว่าเราจะสามารถพบวิธีการของตนเองในการแสวงหาพระคุณนั้นในแต่ละวัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ การจดจ่ออยู่กับความรักของพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าส่งต่อพระคุณไปยังผู้อื่นได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนทำสวน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเอาใจใส่ข้าพงทั้งหลายอย่างคนสวน ขอทรงนำข้าพงทั้งหลายติดสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ เพื่อข้าพงทั้งหลายจะสำแดงพระคุณของพระองค์ไปยังผู้อื่นต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ